ในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์เฉพาะบริษัทรถยนต์เท่านั้นนะครับ จะไม่มีการซ้ำเติมหรือว่าพาดพิงถึงลูกค้าที่ซื้อ Neta ในทางเสื่อมเสียแน่นอน อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าสำนักข่าว Reuters ได้ออกข่าวว่าบริษัทของ Hozon New Energy Automobile เจ้าของแบรนด์รถยนต์ Neta ที่จีนได้เข้าสู่กระบวนการล้มละลายอย่างเป็นทางการ ตามรายงานสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า จบรายงานเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่ามีแค่ สาม บรรทัดเอง ก็คือแหล่งข่าว Reuters บอกสั้นๆ แบบนี้จริงๆ ขนาดผมพยายามค้นหาข่าวจากโลกออนไลน์แล้ว ใช้ตัวพินยินอักษรจีนเนี่ย ก็หาข่าวเกี่ยวกับ Neta เนี่ยยากมากครับ อะไรจะลึกลับขนาดนั้น แต่ไม่ว่าจะยังไงนะครับ พอข่าวนี้ออกไปมันกลายเป็นไฟลามทุ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เรียกว่าอยากรู้ว่า Neta ล้มละลายแล้วคนไทยจะทำอย่างไร ในทางกฎหมายนั้น Neta ก็จะเตรียมเข้ากระบวนการพิทักษ์ทรัพย์ และต้องใช้สิทธิ์ในการฟื้นฟูกิจการใน หก เดือน ถ้าทำไม่ได้หลังจากนั้นก็จะมีการขายทอดกิจการกัน อาจจะขายแยกทรัพย์สิน แยกแผนกกันเลยนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะไปสู่ของการปิดกิจการที่แท้จริงหรือว่า defunct ถ้าให้พูดตรงๆเลยภายใน หก เดือนเนี่ยมันฟื้นฟูยากมาก เพราะธุรกิจของ Neta ก็คือการขายรถยนต์สำเร็จรูป ไม่ใช่ธุรกิจผลิตชิ้นส่วนหรือว่าพัฒนาเทคโนโลยีแล้วกระจายสิทธิบัตรออกไป ถ้าแบบหลังเนี่ยมีโอกาสฟื้นแน่นอนครับ แต่ถ้าจะทำรถรุ่นใหม่มาขายแข่งกันก็เป็นอะไรที่ไม่ทันการแล้ว เพราะตอนนี้ผู้ที่ครองตลาดรถยนต์ New Energy หรือพลังงานใหม่ที่จีนก็คือ บริษัทใหญ่ยานยนต์ของจีนที่อยู่มาหลายสิบปี บางบริษัทมีประวัติศาสตร์มาเป็นร้อยปีแล้วด้วย ไอ้คำว่ารัฐบาลอัดฉีดเพื่อให้เกิดสตาร์ทอัพยานยนต์ อี วี ที่เขาที่จะต้องการฝันเฟื่องเอาไว้เนี่ย สุดท้ายก็เป็นปาหี่ เพราะบริษัทที่ครองตลาด New Energy มีแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย บริษัทเล็กไฟแรงไม่เกิดครับ เรียกว่าถ้าหาก Neta ที่จีนจะต้องปิดตัวธุรกิจเพื่อแยกทรัพย์สินออกมาหั่นขายแล้วแล้วก็ เราต้องบอกไว้เลยว่า Neta คือแบรนด์รถยนต์ที่สร้างประวัติศาสตร์แจกแพรให้แก่ลูกค้าชาวไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองไทยแน่นอน ต่อจากแดวูในสมัยนั้นนะครับ คือแดวูเคยขายในไทยช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มียอดขายสะสมมากถึง เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คัน โดยผู้รวบรวมข้อมูลนี้ต้องขอบคุณชินาริงโกะที่ช่วยเช็คข้อมูลมาอย่างดี เพราะว่ายอดขายสะสมของ Neta ในไทยมีมากถึง สองหมื่น คัน นับตั้งแต่เริ่มดำเนินธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าที่ประเทศไทย หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่นับกรณีของ Chevrolet หรือ General Motors นั่นเป็นเพราะว่าบริษัทแม่ของ Chevrolet ยังไม่มีสถานภาพธุรกิจล้มละลายเหมือนกับ Neta และแดวูในสมัยก่อน ถึงแม้ว่าธุรกิจรถยนต์แดวูเคยให้ จี เอ็ม มาอุ้มสมในเกาหลี แต่ทว่าในตัวธุรกิจของแดวูทุกธุรกิจทั้งหมดก็ยุติธุรกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว ต่อให้แดวูมอเตอร์ถูกเทคโอเวอร์โดย จี เอ็ม แต่มันก็เหมือนถูกตัดขาดโลกนะครับสำหรับลูกค้าประเทศไทยแล้วก็ที่เกาหลีใต้ แทบจะหาผู้รับผิดชอบลูกค้าแดวูในไทยไม่ได้เลยล่ะครับ อีกอย่างหนึ่ง General Motors ยังดำเนินธุรกิจในไทยที่ชื่อว่า เอ ซี Deco ซึ่งเป็นบริษัทในเครือที่ยังทำหน้าที่ผลิตชิ้นส่วนไปยังผู้ผลิตรายอื่น และยังส่งชิ้นส่วนรถยนต์จากประเทศไทยไปยังละตินอเมริกาเพื่อประกอบรถยนต์เชฟโรเลตที่นั่น แน่นอนว่าบริการหลังการขายของรถยนต์เชฟโรเลตนั้นทาง เอ ซี Deco ยังเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งในหน้าของ Facebook ทางเชฟโรเลตเองนั้นยังมีการ active กันอยู่ครับ ไม่ได้ร้างอย่างที่คิดนะ ขณะที่ Neta ถ้ายุติกิจการก็แทบไม่ต่างจากแดวูในสมัยก่อนเลย คือถ้าไม่มีการ support อะไหล่ระยะยาว เราก็เชื่อว่าประชากร Neta จะหายจากบนท้องถนนเมืองไทยภายในไม่เกิน สิบ ปีนี้ครับ สิ่งที่ประเทศไทยเสียเปรียบตอนนี้อย่างแรกเลยก็คือ Neta ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไทย สี่ร้อย ล้านบาทจากแหล่งข่าวประชาชาติธุรกิจ และยังไม่พอติดหนี้ dealer หลายรายรวมกันเป็นร้อยกว่าล้านบาทด้วย เนื่องจากช่วงก่อนการเซ็นอนุมัติ อี วี สามจุดศูนย์ Neta ได้ขอร้องให้ dealer ออกเงินส่วนลดให้แก่ลูกค้ากันก่อน เพราะช่วงนั้น Neta ตั้งราคาจำหน่าย V เจ็ดแสน กว่าบาท แต่พอข่าวออกมาว่าจะได้รับเงินอุดหนุน แต่ยังไม่อนุมัติ ลูกค้าก็เข้าใจว่าเออ Neta จะต้องได้รับส่วนลดทันทีเดี๋ยวนี้เลย ซึ่งถ้าไม่ขายรถเลยก็จะเสียโอกาสใช่ไหมครับ ดังนั้น dealer ก็เลยออกเงินส่วนลดกันเอง หนึ่งแสน กว่าบาทกันก่อน นี่คือหนี้ advance ล่วงหน้า ซึ่งข้อมูลนี้ผมได้ยินจากปากด้วยตนเองกับคุณจิมมี่ เฮดไลน์แม็ก ดอท คอม ครับ ขอ refer ไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนเรื่องการผลิตชดเชยนั้นสำหรับ Neta Thailand เป็นอะไรที่ฝันเฟื่องไปเหมือนกันนะ เอาแค่ปัจจุบันนี้โรงงานบางชัน Assembly ก็หยุดผลิตรถยนต์ Neta มาพักใหญ่แล้ว บางแหล่งข่าวเนี่ยบอกไว้ว่าหยุดผลิตมานานถึง ห้า เดือน เหตุผลง่ายๆเลยก็คือยอดขายรถมันส่อเขาไม่ดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ แต่ถ้ายังเดินหน้าผลิตอีกก็ต้องมีสต็อกกองบานเบิกยิ่งกว่านี้ เอาแค่ว่าตอนนี้หยุดไปนานมากแล้ว แต่ยอดจองกองสต็อกยังไม่หมดเลย ก็คิดดูว่ามันแย่ขนาดไหนครับ อีกอย่าง Neta ก็เป็นหนึ่งในค่ายรถยนต์ที่เคยขอเจรจาต้าอวยกับสถานทูตจีนและค่ายรถจีนอื่น เพื่อขอร้องรัฐบาลไทยเลื่อนกำหนด deadline การผลิตชดเชยโครงการ อี วี สามจุดศูนย์ จากปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้เนาะ ให้เป็น deadline ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แทน ถ้าเอาแค่ยอดนำเข้าของปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวมาคูณกับยอดชดเชยคูณ สอง Neta ต้องผลิตชดเชย สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คัน ในปี สองพันยี่สิบหก แต่ถ้าจะผลิตชดเชยถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มันก็ต้องคูณ สาม กันก่อนนะครับ สูตรของเราก็เช่นเคยก็คือเอายอดรถนำเข้าปี สองพันยี่สิบสาม มาคูณคูณ สาม ก็ต้องผลิตชดเชยถึง สามหมื่นแปดพัน กว่าคันในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ลองนึกสภาพว่า Neta จะมีปัญญาผลิตชดเชยด้วยยอดผลิตสูงขนาดนี้ได้ยังไง ถ้ายังฝืนสังขารอยู่ต่อในไทยนะครับ อย่าเอาแค่ว่าปีหน้าเลยปีนี้ Neta ยังไงก็ต้องมีเรื่องคุยกับรัฐบาลไทยในการชดเชยเงินคืนยังไงนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยไปคุยกับ Neta ได้หรือเปล่า ถ้าเจอตัวกันได้ Neta ก็ไม่น่ามีเงินชดเชยนะ เพราะบริษัทแม่ก็ย่ำแย่กันอยู่แล้ว นั่นเท่ากับว่าประเทศไทยกลับเป็นผู้เสียหายจากนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าซะเอง จากเดิมที่พยายามสร้าง S-curve ใหม่ให้กับอุตสาหกรรม เพราะอาจจะคาดการณ์ว่าต่อไปยอดส่งออกรถยนต์จากเมืองไทยเนี่ยน่าจะมียอดส่งออกที่ลดลง น่าจะต้องมีรถยนต์ประเภทอื่นที่มาอุดช่องว่างมั่ง แต่กลายเป็นว่า รถ อี วี จากจีนกลับมาเพิ่มภาระของประเทศไทย ในกรณีที่ผู้ผลิตไม่มีแนวคิดจะช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทยเลย เอาแต่กอบโกยลูกเดียว กลายเป็นว่าประเทศไทยเสียเงินเสียโอกาส และยิ่งสภาวะเศรษฐกิจไทยไม่ค่อยจะดีแล้วก็ยิ่งเสียเข้าไปอีกครับ แล้วผู้ใช้ Neta นับต่อจากนี้จะทำไงก็คืออาจจะต้องใช้จนกว่าจะซ่อมแซมบางส่วนไม่ได้ครับ ในส่วนของชิ้นส่วนตัวถังหรือว่าวิศวกรรมพื้นฐานน่าจะพอตามแก้ไขกันได้บ้าง แต่บางประเด็นก็น่าเป็นห่วงเช่นการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าอนาคตของซอฟต์แวร์ในรถ Neta ปัจจุบัน จะมีการแบบ เขียนไฟล์ให้มันหมดอายุใช้งานเมื่อไหร่หรือเปล่า หรือว่าจะต้องมีการถูกบังคับให้มีการอัปเกรดด้วยไหม หรือว่าจะตั้งค่า default ให้มันใช้ได้ตลอดชีวิตไปเลย อันนี้เราต้องลุ้นกันจริงๆนะครับ นี่คือเรื่องวุ่นวายในประเทศไทย แล้วยังไม่จบด้วย